แม่ไปเก็บไอ้นี่มา ผักเสี้ยนฝรั่ง นี่พี่น้องได้ผักเสี้ยนฝรั่งมา มันก็บ่ทันได้งามปานใด มันเฮาก็เกิดพี่น้อง ข่อยว่ามันบ่แม่นยามมันนี่ ปกติบ่ หลังหิมะเด้พี่น้อง หลังหิมะมันสิมาเกิดเด้พี่น้อง อันนี้ หรือว่ามันหลงสนติฮะ หลงสนติ ว่าหิมะเบิดบ่ฮะ เพราะว่ามันแปลกเนาะปีนี้เนาะพี่น้อง ซุปีนบ่ โอ้ย เดือนนี้บ่ หิมะท่วมประเทศแล้ว หมายความว่าท่วมเฮือนข่อยแล้วพี่น้อง อยู่เมืองเก่า อยู่เมืองเก่าก็คือกันล่ะพี่น้อง เพราะมันติดกันล่ะกับอันเมืองนี่ อำเภอนี่เนาะ มันก็ติดกัน จากอำเภอเก่าข่อยอยู่ แต่เก่าอยู่ในเมืองหั่นนะพี่น้อง มันก็ต้องตก มันก็ตกคือกันนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่านี่มื้อนี้ค่อนข้างฮ้อนซ้ำพี่น้อง ข่อยละเงิดหลาย แปลก เพราะฉะนั้นว่า โอ้ คือแปลกแต่ปีนี้ว่าซั่น มันก็สิเป็นจั่งซี้ บ่มีหิมะ ข่อยก็เงิดหลาย มีแค่เทื่อสองเทื่อก็หายจ่อยไป บ่พอสิว่า บ่พอสิขาวอากลาก บ่มีพี่น้อง แปลกเพิ่นว่า โอ้ ปีนี้ แต่ว่าเห็นเกือบทุกสถานที่ที่เคยมีหิมะเนาะ เขาก็บ่มีคือกันเด้พี่น้อง มีหน่อยๆ บัดนี้ก็หายไปหั้นนะพี่น้อง แปลกอยู่ ปีนี้ต่างอยู่ มาหาเก็บผักเสี้ยน พอได้คั้นอยู่ ได้แก้วหนึ่งอยู่พี่น้องนี่ เห็นบ่ ได้อันยุบหนึ่งอยู่ดอก คั้นลงแล้วนะ ได้ถ้วยน้อยหนึ่งอยู่ดอก พอได้กินกับป่นอยู่เด้ พ่นเอาไปอันนั้น เบิ่งข่อยไปห้อมอ้ว อ้อมฮั้ว ขึ้นมาถ่ายเบิ่ง ขึ้นมานั่งอยู่ตรงนี้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ห้อมตามประสานะพี่น้อง เฮ็ดแบบว่าอันเร่งพ่อใหญ่นะ มื้ออื่นเสาร์อาทิตย์นะ ก็เลยว่า โอ้ย ฟ้าวมาเฮ็ดมันแล้วเนี่ย พุ้นน่ะ พากันไปเฮ็ดอยู่ด้านหน้านะพี่น้อง พากันไปล้อมอยู่ด้านหน้า บัดนี้มันก็ติดหนาว หว่างหนึ่งหั้น หว่างสองสามมื้อหั้นหิมะตก ก็เลยบ่ได้บัน แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีดี มันหั้นเป็นวันศุกร์ พ่อใหญ่ก็บ่ว่างอีก ต้องให้พ่อใหญ่กลับมาตาเฮ็ดงาน ก็สิได้อ้อมฮั้วบัดนี้พี่น้อง เบิ่งแต่ข่อยเฮ็ดผู้เดียวข่อยยังเฮ็ดได้ ประสาพลาสติกซื่อๆดอกว่าข่อยเอามาใส่ซื่อๆดอกพี่น้อง แบบว่าเร่งอยากให้เพิ่นเฮ็ดหั้นนะพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก มื้ออื่นข่อยก็สิล้อมของจริง อันสิอ้อมเหล็กหั้นนะ เพราะว่ามันอยู่ในอันโกดังใหญ่พุ้น ข่อยเปิดบ่ได้หั้นนะพี่น้อง ข่อยก็เลยอ้อมเล่นๆกับบักจอดซื่อๆ พาหมาย่างเล่นซื่อๆนะพี่น้อง นี่จุดประสงค์ข่อยก็คือว่า อ้อมไปหม่องหั้นนะพี่น้อง อ้อมเอาตั้งแต่ที่สำหรับหมา ให้หมาย่าง ข่อยย่างนำหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่อ้อมไปจนสุดแดนดอกพี่น้อง ข่อยสิให้เหลือพื้นที่ให้สัตว์ย่างมาบ้านข่อยนำหั้นนะพี่น้อง ข่อยก็เลยบ่อ้อมเบิด สิอ้อมแต่ว่าเอาหมาเจ้าของให้ย่างกว้างๆแหน่ อยากให้มันย่างไปไกลเติบหั้นนะ แต่ว่าก็บ่ให้มันย่างเข้าไปในป่าลึกดอกพี่น้อง พู้นพ่อใหญ่บ่อนุญาตลูกไป แม้แต่ข่อยลาวก็ยังบ่อนุญาตไปพี่น้อง ลาวแบบย้านเจ้าของเดือดร้อนนะ ว่าง่าย บ่แม่นว่าหวงว่าหยังเด้อพี่น้อง อย่าเข้าใจผิด <laughs> ลาวบ่ได้ว่าฮักหวงปานนั้นนะ บ่เวอร์ขนาดนั้น คือว่าหั้นย้านแบบเดือดร้อน ย้านเดือดร้อนเจ้าของหั้นนะ หมายความว่าย้านเฮาเป็นหั้นเป็นนี่หั้นนะ แบบย้านอันอิหยังก่อนละ เขาเอิ้นหยัง ย้านไอ้เขาล่าสัตว์นะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่ทันได้อยากให้ไป เพิ่นว่ามันสิถืกลูกหลงเด้ เพราะว่ามันก็มีอันห้างดักสัตว์นะหลายๆ อยู่รอข้างฮั้วเฮา ข้างอันแดนเฮา มันหั้นบ่ได้อยู่ที่เฮาดอก แต่ว่ามันอยู่ระหว่างแดนเฮาเนาะ กับเขาหั้นจั่งซี้นะ บางเทื่อเขาห้างไว้ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เทื่อไปหาเก็บเห็ดอันจึบใส่แอวหั้น ว้าย สิบ่ฮ้องซากตายอยู่บ่ สิบ่มีผู้ใดเห็น สิตายอยู่ผู้เดียวแหล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยห้ามหั้นนะ อากาศอุ่นขึ้นมาหลายมื้อนี่ แต่ว่าบ่เกี่ยวกับแดดเด้อพี่น้อง ถ้าแดด แดดไปในขนาดว่าอันหิมะตก ต่อให้มีแดดมันก็หนาว เพราะมันปกคลุมด้วยหิมะเนาะพี่น้องเนาะ น้ำแข็ง แต่ว่าอันนี้ก็แดดตามประสามันนั่นล่ะ แต่ว่าก็มันอุ่นขึ้นมาหั้นนะพี่น้อง มันก็บ่ถึงกับร้อน มันแค่อุ่นเฉยๆนะพี่น้อง อากาศอุ่นขึ้นมาเฉยๆ ว่าซั่นเถาะ เว้าง่ายๆ มื้ออื่นเขาก็ว่าฝนสิตกเด้ล่ะ ฝนจะตกพรุ่งนี้ เพราะว่า แต่บ่สนดอก ข่อยก็สิอ้อมฮั้วข่อยล่ะ มันสิบ่ตกเบิดมื้อดอกติ ตกก็สิเฮ็ดคือเก่า แต่ข่อยอยากเฮ็ดพี่น้อง ไคกว่าหิมะอยู่ ตกก็เลย หรือเห็ดสิออกอีกบ่พี่น้อง ซ่อม ซ่อมไป โชคดีเด้อเจ้า อันบักกูดหิมะบ่ทันได้มาหลายเจ้า ปีนี้ ข่อยเอาลงดินติล่ะอีแม่ข่อย เดี๋ยวถังขยะพี่น้อง สอบอันนั้น สอบโค้กพี่น้อง ยังไม่บอกเขามาเอา โค้กล้วนน่ะ กระป๋องโค้กอ่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้อยู่ในเมืองเนาะ ถ้าอยู่ในเมืองบ่เอาไปขายอีกได้อยู่พี่น้อง อันในเมือง ไอ้เมืองใหญ่เขานั่นนะ แต่เมืองนี่มันบ่มีพี่น้อง มันเป็นเมืองน้อยๆ เมืองสำหรับอันขายอันเครื่องที่ขายกระป๋องหั่นนะ เออ เว้ายากหลายหั่นละพี่น้อง มันบ่มีสำหรับเมืองนี่นะ บ่คือล็อกฟอร์ดนะ อยู่เมืองเก่า อยู่เมืองล็อกฟอร์ด เมืองใหม่ก็อยู่บ่ไกลกันดอกพี่น้อง โอ้ หม่องพุ้นนะ อันเขาปลูกหญ้าบ่ เขียวขจีอยู่ทางพุ้นหม่องนี่ อยู่ทางโนนพุ้น ข้อยก็เอิ้นโนนภูเขา แต่ที่จริงมันบ่แม่นภูเขาเด้อ ที่ว่ามันโนน แต่ว่าโนนอีหลีเนาะ เป็นคูลูด ยิ่งยาวโค้งครึ่งหนึ่งเลยหั่นนะพี่น้อง คือถ้าว่าถ้าแม่นเขามาตัดอันนั้นออกหม่องนี้ก็สิเห็นวิวงามๆ อยู่เด้นี่ เขาหันบ่ตัดเนาะ ลองปล่อยข้อยเบิ่งแหน่นี่ จ้างข้อยเฮ็ดนี่ โอ้ มื้อเดียว ข้อยเฮ็ดแบบเอาเป็นเอาตายเลย เบิ่งของข้อยแหน่ ที่แรกข้อยมาฮอด โอ้ย ฮกปานวันดงเสือเด้อพี่น้อง เลาะนี่บ่มีดอกแนวนี่ บ่สว่างแนวนี่เด้อพี่น้อง เออ ฮกมีแต่อันหญ้าหนาม ต้นน้ำหนามน่ะนะ อัน เรียกอะไรล่ะ ที่ไอ้ตัวกวางมันกินน่ะนะ ข้อยตัดออกเบิดแล้วพี่น้อง ข้อยมีอันเครื่องมือหนีบกึบกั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 บไปโลดน่ะนะ นี่บ่แปลนบัดเดียวเด้ ถ้าอันปล่อยข้อยนี่ เป็นโอกาสดีที่ต้องเฮ็ด แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดเนาะ เขาปล่อยพื้นที่แหม ถ้าแม่นให้ข้อยว่า เออ จ้างข้อยเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ ข้อยลุยโลดเด้นี่ บ่ว่าแต่จ้างแล้ว ถ้าว่าอัน ถ้าเจ้าอยากอันนั้นตัดออกตัดแหน่เด้อ ซั่นข้อยสิไปตัดโลดไป มันขวางทัศนียภาพเฮือนข้อยนะ <laughs> ข้อยเพราะว่ามันอันสิได้เห็นอันภูเขาชัดๆ แน่นะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง